เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในยุคที่เรามีเพื่อนในโซเชียลมีเดียเป็นพันเป็นหมื่น เราเชื่อมต่อกับใครก็ได้แค่ปลายนิ้ว แต่ทำไมนะทำไมเสียงของความเหงาในใจของเรา มันถึงยังดังขึ้นเรื่อยๆได้ล่ะครับ คือมันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากเลยนะครับ บางทีเราเพิ่งกลับมาจากปาร์ตี้ที่สนุกสุดเหวี่ยง หรือเพิ่งวางสายจากวิดีโอคอลกับแก๊งเพื่อน แต่พอทุกอย่างเงียบลงปุ๊บ ความรู้สึกหวงโหวว่างเปล่า มันกลับถาโถมเข้ามาทันที เอ๊ะ ทำไมเสียงข้างนอกยิ่งเงียบ เสียงข้างในมันกลับยิ่งดัง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ความรู้สึกที่ว่านี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการอยู่คนเดียวทางกายภาพนะครับ แต่มันเหมือนเป็นคำถามที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เป็นเสียงที่ความเหงากำลังพยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเรา วันนี้แหละครับ เราจะมาถอดรหัสเสียงนั้นไปพร้อมๆกัน เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า ว่าไอ้เจ้าเสียงที่ว่าเนี่ยตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันกำลังพยายามจะบอกอะไรกับเราอยู่ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า โดดเดี่ยวกับเหงาเนี่ยไม่เหมือนกันนะ คือความโดดเดี่ยวมันเป็นเรื่องทางกายภาพ เป็นการที่เราเลือกที่จะปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองเพื่อพักผ่อน ซึ่งมันมักจะทำให้เรารู้สึกสงบ แต่ความเหงานี่สิครับ มันเป็นเรื่องของใจล้วนๆเลย มันคือความรู้สึกขาดการเชื่อมต่อ ต่อให้ยืนอยู่กลางฝูงชนก็ยังรู้สึกเหงาได้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ความเหงามันก็เหมือนกับความกระหายทางใจนะครับ เป็นความโหยหาของใจเราที่ต้องการการยอมรับ ต้องการความรัก ต้องการการเชื่อมต่อ และไอ้ความกระหายนี่แหละครับ ที่มันสร้างเสียงดัง ๆ ในหัวเรา คอยบอกว่า หาอะไรมาเติมหน่อยสิ หาใครสักคนมาเติมเต็มที แล้วไอ้ความกระหายที่ว่าเนี่ยนะครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยมีคำเรียกเฉพาะสำหรับความรู้สึกนี้เลย แล้วก็ศึกษากันมาเป็นพันๆปีแล้วด้วย คำนั้นก็คือ ตัณหาครับ พูดง่ายๆ ก็คือความอยาก ความทะยานอยาก ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่ามันคือต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง และความเหงานี่แหละครับ ก็คือตัณหาในรูปแบบหนึ่ง คือความอยากให้มีคนมายอมรับ อยากให้มีคนมาเข้าใจ อยากให้มีคนมาอยู่ข้าง ปัญหาใหญ่ของตัณหาคืออะไรรู้ไหมครับ คือมันไม่มีวันเต็ม เหมือนกับพุทธสุภาษิตบทหนึ่งที่บอกไว้เป๊ะๆเลยว่า แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาย่อมไม่มี ๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าตัณหาคือแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวอยู่ตลอดเวลา การที่เราพยายามแก้เหงาด้วยการหาคนคุย ไถโซเชียลหรือดูซีรีส์ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการพยายามเอาขันไปตักน้ำสาดเข้าไปในแม่น้ำนั่นแหละครับ มันไม่มีทางเต็ม ไม่มีวันเลย แล้วพอสิ่งที่เราเอามาเติมมันหายไปนะ ความกระหายมันก็จะกลับมาแล้วก็ดังกว่าเดิมอีก พอฟังถึงตรงนี้อาจจะรู้สึกหดหู่นิดหน่อย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ลองเปลี่ยนมุมมองกันดูสักนิด จะเป็นไปได้ไหม ถ้าความเหงาไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นเหมือนครูที่กำลังจะสอนบทเรียนที่สำคัญมากๆให้กับเรา เสียงดังๆของความเหงาเนี่ย มันกำลังตะโกนบอกเราอยู่ว่า เฮ้ การเอาความสุขทั้งชีวิตไปผูกไว้กับคนอื่นน่ะ มันควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะ วันนี้เขาอยู่กับเรา เราแฮปปี้ แต่ถ้าพรุ่งนี้เขาไม่อยู่ล่ะ ความเหงา มันก็กลับมาทันที จริงไหมครับ ซึ่งนี่แหละครับ มันไปตรงกับหลักธรรมสำคัญข้อหนึ่งเลย ก็คืออนิจจัง หรือความไม่เที่ยงนั่นเอง คือมันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะอยู่กับเราไปตลอดกาลหรอกครับ ทุกอย่างมันมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็หายไป การที่เราพยายามจะเหนี่ยวรั้งใครสักคนไว้เพื่อดับความเหงา นั่นแหละครับคือบ่อเกิดของความทุกข์ เสียงข้างในมันกำลังบอกเราว่า พอได้แล้ว หยุดหาอะไรที่มันแน่นอนจากโลกที่มันไม่มีอะไรแน่นอนสักที งั้นถ้าเราลองมองมันใหม่หมดเลยละครับ ลองมองว่าความเหงาเนี่ยไม่ใช่ศัตรูของเรา จะเป็นไปได้ไหม ไม่ต้องมองเป็นศัตรู แต่ให้มองเป็นเหมือน แสงไฟนำทาง เป็นสัญญาณเตือน แสงที่กำลังบอกเราว่า หยุดมองหาความสุขจากข้างนอกได้แล้ว กลับเข้ามาข้างในได้แล้ว กลับมาที่บ้านที่แท้จริงของเรา แล้วเมื่อเราเดินทางกลับเข้ามาข้างในนี่แหละครับ เราจะได้พบกับใครบางคน เพื่อนแท้ ที่จริงๆ แล้วอยู่กับเรามาตลอดชีวิต แต่เราเองนั่นแหละ ที่มองข้ามเขาไป หลักการนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในพุทธพจน์ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละครับ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่มันลึกซึ้งกว่าแค่การพึ่งพาตัวเองทางกายนะครับ มันหมายถึงการค้นพบว่าเราสามารถเป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้ทางใจทางจิตวิญญาณเลย แล้วเพื่อนแท้คนนั้นที่พึ่งนั้นคือใครกันล่ะคำตอบก็คือ สติ หรือความรู้สึกตัวของเราเองนี่แหละครับ แล้วทำไมสติถึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด รู้ไหมครับ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยนะ เขาไม่เคยทิ้งเราไปไหน ตราบใดที่เรายังหายใจ สติก็ยังอยู่ 2. เขาไม่เคยตัดสินเราเลย หน้าที่ของสติมีแค่รับรู้และมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง และข้อสุดท้าย สติเนี่ยนำความสงบมาให้ เหมือนเป็นสมอเรือที่คอยดึงเราไว้กับปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่เดียวเท่านั้นที่ความเหงาเอื้อมเข้ามาไม่ถึง พอมาถึงตรงนี้เราน่าจะพอเห็นภาพรวมกันแล้วนะครับว่าไอ้เสียงดัง ๆ ของความเหงาเนี่ยมันคืออะไร มาจากไหน และที่สำคัญที่สุดเลย คือเราจะรับมือกับมันจากข้างในตัวเราเองได้อย่างไร งั้นเรามาสรุปมุมมองใหม่นี้กันอีกทีนะครับ ขั้นแรกเลยให้มองเสียงดังของความเหงาว่าเป็นสัญญาณเตือน ไม่ใช่ความผิดพลาด ขั้นที่ 2 ให้เข้าใจว่ามันคือตัณหา คือความกระหายในสิ่งที่ไม่จีรัง และขั้นที่ 3 ใช้มันเป็นเหมือนนาฬิกาปลุกเลยครับ ปลุกให้เราหันกลับมาหาเพื่อนแท้ที่อยู่ข้างใน นั่นก็คือสติ โอเค วันนี้เราถอดรหัสกันไปแล้วว่าเสียงนี้คืออะไร แต่คำถามที่สำคัญมากๆที่ตามมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะเปลี่ยนความรู้สึกที่มันดูเหมือนจะเจ็บปวดนี้ ให้กลายเป็นพลังที่จับต้องได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง เรื่องนี้แหละครับที่เราจะมาลงลึกกันในคราวหน้า